สบายดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะแหล่บรรณาศูนย์หนึ่งเนาะทุกคน มื้อนี้นะทุกคนเห็นหยังบ่ทางหลัง สะแหล่สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูเส้นได้มื้อนี้นะสะแหล่สิพาทุกคนมาต้มข้าวเปียกหรือว่าเผอเนาะเพราะว่ามันมีเบิดทั้งสองอย่างเนาะมีทั้งข้าวเปียกแล้วก็ทั้งเผอเนาะแม่ใหญ่ป้องน่ะเพิ่นไปเลี้ยงควายเนาะตอนเที่ยงเพิ่นเข้ามาส่วนสะแหล่น่ะเผางัวอยู่หน้าหนองแกนพ่อใหญ่บุญกวางเพิ่นออกไปเบิ่งไห้เลยทุกคนคาบเที่ยงนะก็เลยสิสะแหล่ก็เลยมาข้างหม้อสิต้มน้ำซุปมันไว้เนาะเป็นมือกลองเองเนาะทุกคนอยู่เรือนผู้เดียวจัมโบ้ก็จักไปทางใดเนาะมางุมเฮ็ดไปนำกันเนาะทุกคนเพราะว่าเชฟนี่ก็บ่เซียนปานใดเนาะเพราะว่าแต่ละอย่างก็มีแต่แม่ใหญ่ป๊อกเฮ็ดให้กินเด้ นี่ทุกคนมีทั้งข้าวปีมีทั้งเผอแล้วก็ข้าวเปียกเนาะอันนี้ลูกชิ้นปลาสะแหล่ซื้อมาใส่นำบักถั่วนี่กับแกงกับผักเทียมเจียวเนาะนี่กระดูกหมูเราทุกคนกระดูกหมูหน่อยหนึ่งสาวพันได้เนี่ยทุกคนแล้วก็มีถั่วงอกเนาะผักบงอยู่ตู้เย็นสะแหลงค่ะเอาออกมาละสะแหลดังไผ่ข้างหม้อไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหัวจิงไข่ลงหัวจิงไข่สะแหลก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะหัวจิงไข่อันล้างบ้านเราทางนี้ นี่เนาะถ้าให้หม้อพดหม้อเดือดแล้วเรามาล้างกระดูกลงเนาะทุกคนให้มันพดแห้งๆซะก่อนเนาะทุกคนเรามาล้างกระดูกไว้เนาะสาวพันได้สะแหลซื้อกระดูกกับจัมโบ้กระดูกหมูเนาะทุกคนล้างไว้บัดหม้อพดแล้วเอาลงเลยเนาะอืมบ่เซียนปานใดเด้อทุกคนเด้อเชฟก็งุมเฮ็ดไปซื่อ เรื่องนี้บ่ถนัดปานใดเนาะมักกินอยู่แต่ว่าสะแหลบ่ถนัดเฮ็ดเด้อทุกคนมาล้างลูกชิ้นไว้พร้อมเนาะควันละอูดไปเองแหละทุกคนลูกชิ้นปลาสะแหลซื้อมาถุงหนึ่งสิบหกพันกีบนะทุกคนทอดคือสิแซ่บนี่เนาะเครื่องบ่หลายปานใดเนาะทุกคนป่นกันไปทีละเล็กทีละน้อยนี่ ใส่ไว้ก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้นะหม้อพดอย่างแรงๆเลยทุกคน เสียทีแต่เราบ่มีรากอันผักตังโอใส่เนาะ อ่ะ เอากระดูกหมูลงไปเนาะทุกคน รอท่าให้มันเปื่อยจักหน่อยเนาะ แล้วเราจั่งมาปรุง สะแหล่ใส่หัวสิงไคหลายๆ หัวใหญ่ๆนะหัวสิงไคนะทุกคน กอใหญ่ๆทางหลังบ้าน ล้างผักบุ้งค่ะ ผักแกล้มเราก็มีหลายนะ บัวละพาทุกคน ผักปาน เดี๋ยวเราล้างผักบุ้งก่อนเนาะ ผักบุ้งมัดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราซื้อถั่วงอกมาป่นใส่นำ เป็นเชฟเองเป็นมือกลองเองก็ยากแหน่จักหน่อยนะทุกคน <laughs> ยากมือกลอง เชฟก็บ่เซียนปานใดเฮ็ดกินน่ะ มันบ่แม่นแนวเราถนัดเนาะ มักอยู่แต่ว่าเราบ่ถนัด <laughs> เฮ็ด แต่ละเทื่อไปกินอยู่แต่ในร้าน ลองเฮ็ดกินเองบัดนี้ทุกคน ต้มแต่ละเทื่อก็ต้มง่ายๆซะแหละต้ม เอาเส้นลงเลยนะ ปาดล้างเลยเด้อทุกคน สะแหละเฮ็ด ผักบุ้งก็มัดห้าพันเนาะ สะแหละซื้อมา พ่อใหญ่บุญกวมออกไปเบิ่งงัวแทน <laughs> ไปถาลัดเอาแม่ใหญ่ป๊อกเลย เพิ่นให้สะแหละต้มน้ำซุปท่าเนาะ เพื่อมันสิเปื่อยกระดูกหมู เฮ็ดท่า อืม ส่งหาสนีไนอยู่ทุกคนบ่รู้ว่าเพิ่นสิลงมาหรือบ่อืม ปาดไว้แล้วก็ลงลวกบัดเดียวเลยเนาะทุกคน ไผมักผักหยังก็เลือกใส่ แต่ว่าสะแหลมักถั่วงอกหลายกว่าเนาะ บัวละพาเนาะทุกคนบัดนี้ บุรพางามงาม ตอนนี้สาวแหล่ก็ล้างผักเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะทุกคนเทิงเส้นข้าวเปียกเนาะเส้นข้าวเปียกนี่เราต้องล้างเอาแป้งออกซะก่อนเนาะเวลาเราไปลวกแล้วมันจั่งบ่อืดเนาะเส้นมันจั่งบ่อืดแรง ล้างเอาแป้งออกเบิดก่อนเนาะทุกคน กินบ่เบิดเราก็ใส่ถุงยางเข้าตู้เย็นก็ได้เนาะ นี่มีทั้งถั่วงอกถั่วงอกสาวแหล่ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็มีเส้นเผอเนาะผู้ใดบ่มักกินข้าวเปียกก็กินเส้นเผอ ผู้ใดบ่มักกินเส้นเผอก็กินข้าวเปียกเนาะทุกคน หรือว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะ อันนี้ก็ คนไทยอาจสิเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคนเผอนะคนลาวเอิ้นเผอเนาะ อืมก๋วยจั๊บญวนก็คนลาวเอิ้นข้าวเปียกเนาะ ทางหม้อเรายังพดอยู่เนาะทุกคนเราสิมาปรุงใส่เกลือนำเนาะ แล้วก็ แป้งนัวเนาะทุกคนใส่หลายก็นัวหลายใส่น้อยก็นัวน้อย <laughs> แล้วก็ผ้าไทยนำจักหน่อยเนาะทุกคน นี่เราซื้อมาแต่ แม่ปอกเวลาเพิ่นต้มหั้นต้มนี่เพิ่นสิใส่ผ้าไทยนำเนาะ นี่ ทุกคนแม่ใหญ่ปอกมาแล้วเด้อ เดี๋ยวเราสิใกล้สิปรุงหม้อแล้วเราสิเอาลูกชิ้นลงเนาะเราสิค้างหม้อลวกเส้นมัน
เฮียวะเฮียวะ
บ่เหี่ยเราลอง
ตรงตรง
อ่า
มักลูกชิ้นปลา
นี่ลูกชิ้นปลาเนาะ
ปรุงข้างหม้อตอนนั้นนะห้องบ่ได้บ่ได้ตั้ง ห้องบ่ได้ข้างอันนี้
เออเรามันโพดแต่เหิงแล้วเนาะ
แต่เฮิงแล้วก็ปรุงเลยซะ
อ่าอ่าแม่ใหญ่ปอกเพิ่นสิปรุง
บ่ได้เอาออกเลยตัวนั้น
อืม หมอนี่เป็นหมอลวกเส้นเนาะทุกคน เห็นดูลูกชิ้นนะผู้ ใส่ลูกชิ้นปลาจังว่าสิบ่เข้ากันบ่จักแม่เอ้ย
โยมันแม่นกับ
มันบ่คือกระปุ่นเนาะ
มันแม่นกับ
เราก็ลืมซะ อืม เดือดแล้วเนาะทุกคนใส่หน่อยหนึ่งผักบุ้งเรามีถั่วงอกอยู่นี่เราใส่ถั่วงอก เออพอ อ่ะเส้นมียาปอกเอาเส้นลง อืม เออ
จัมโบ้ได้บ่อยมาบ่
พอ เราส่งบอกอยู่ที่นั้นมา เยอะแยะเลยทุกคนกินเบิดมา
ทุ่มเออเพราะ
ตะแกรงจะได้
หาตะแกรงเพียงบวนมือลิงลูก
เอาบวงมือลี่มันจะปอกไว้
อู้บ่มัวมือลิง
สไลมักถั่วงอกหลายกว่าผักบุ้งเนาะยามกินเส้นนะทุกคน
จะอู้น้ำอยู่บัวมือลิง
ต้มพอมีน้ำนัวมันทุกคน ต้มเอาวิญญาณมันกระดูกหมูกะ
แม่ยายปอกเอิ้น
หัวหอมใหญ่ก็บ่มี
แม่ยายปอกเอิ้นบวงมือลิง
ผักอันตั้งสายก็บ่มี เนี่ยแม่ถือถ้วยเนี่ย คันว่าบ่เอาตะแกรงกะ ใส่ถ้วยเลย พอแล้วบ่ลวกเปื่อยคักของเราเราบ่มักเปื่อยมันติดกัน
สุกอยู่บ่
สุก มันสุกแล้วเอาขึ้นแล้ว
โอ
นี่ทุกคน้
หลายเว้ย
มีปอกเอาลงให้สิกินเบิดเบิ่งถั่วงอกกับเครื่องถ้วย
อื ม
อ่ะตาใหญ่กว่าท้องอยู่แล้วงานนี้เบิ่งคักแล้ว
โอ้ย ท้องแตกดิ
ท้องแตกดีกว่า <laughs> เรียบบ่เบิ่งนิทานตะพามเฒ่าตะกี้ได้ไหม
ท้องแตกดีกว่าอาหารเหลือเด้อตะพาม
นิทานยังก็ นิทานว่ากันหาสาลีบ่
เออกันนาซาลี กินหลายท้องแตกตึ้ม สิได้ของกิน
อืม นี่เนาะทุกคน โบะจะไปใส่
อืม พักได้สะ
ใส่น้ำเนาะทุกคน
อืม
เฮาถ้าได้กินข้าวแต่เช้าๆพอแล้วสองลูกพอลูกชิ้นไป
อืม
เอากระดูกหมูน่ะขึ้นมาให้เรา
ก่อนตักน้ำใส่ก่อน
เฮามักแห้ง
ตักน้ำใส่ก่อน
ตักน้ำ เนี่ยเอามาเสียซั่น
ไม่เอานานแหละ
ไปเอาของพ่อเพิ่นเนาะ
น้อยหนึ่ง
ทิ้งคืนอย่าปอกยานบ่หอมเอ้ยเยี่ยม พอ สาวพันในกระดูกหมู
โยโลหนึ่งหกสิบเปิด
หกสิบห้า
หกสิบห้า กระดูกหมูแม่นโลห้าสิบห้าแล้วอะ
พอ
เนาะมันจะนอนเอาบ่พอได้
พอแล้วมันขี้ฮ้อนจ้ะ
อืม
นี่เนาะทุกคน
ไปหมดก่อนเด้อ
อืม เสร็จแล้วสิไปกินอยู่โต๊ะพุ่นเนาะ
โอ้ยมันจะแซ่บมาก่อน
ปรุงเนาะทุกคน ใส่ซอส นี่ เบิ่งหน้าตา
กินเดียวกันแม่เดี๋ยวพอตะตะพร
เด็ดเส้นหั่น เทียมเจียวเด้อทุกคน
นี่ก็เลย
นี่ มักนาว
ถั่วใหญ่โลดนะ
มันจะนี่สู้แล้วมัน
ลูกชิ้นสุกแล้วพอ
ลูกชิ้นป้าเฮ็ดแนวอันนี้
นี่โย่เฮาลืมไป เฮาคือเฮาคือสิคิดแบบว่าแบบกระปุ่น <laughs> เคยซื้อใส่แต่กระปุ่นนี่เลย
เออ
บ่ค่อยต้มข้าวเปียกมันได้ เนาะทุกคน มาทุกคน เรียบร้อยเนาะเฮาปรุงก็เรียบร้อยไปแล้วมึงดูมียายปอกินให้ซะแหละ เต็มถ้วยจนสวย <laughs> กินเบิดบ่ทุกคน อืม น้ำใสเนาะเฮ็ดกินเอง แซ่บทุกคน มีกะปิพร้อมเนาะ สแลดซื้อเป๊ปซี่มาพร้อมเนาะขวดใหญ่ อากาศมันร้อนเนาะยาม มาเด้อทุกคนมาเด้อ ไข่กะปิออกแมงวันสิหลายแน่เนาะ อืม ผักแกมเฮาหลายอยู่ซะแหละเฮามากินส่ำนี้เนาะทุกคน ส่งหาซะนี่นายก็บ่ตอบ ลูกโดด อืม จัมโบ้ก็จักไปทางใด พิสูจน์มื้อนี้ทุกคน ซื้อลูกชิ้นปลามาใส่ต้มข้าวเปียก มันอยู่ปอกวันบ่แม่นข้าวปุ้น สูตรมั่วซั่วเฮามื้อนี้ อืม ถั่ว อืม <laughs> อร่อย เรีย จ้ะ อากาศร้อนๆทางบ้านซะแหละทุกคน ฝนก็บ่ตก แดดแรงๆ กะก็สิตายเบิดแล้ว ดินจนแตกเขิบทุกคน ไถหุดก็บ่ได้นาแคมบ้าน มันแข็งเนาะ ดินแห้งหลาย
ถ้าบ่มีเงินก็มาก็มี เงิน
อืม เนี่ยถั่วผักยาว บัวละพา นะ ลูกโดด เหี่ยไปแล้วครึ่ง มาทำอีกกัดกับเหี่ยด้วย กินปลา อืม ให้กินเองก็แซ่บ ที่มันเหลืองๆสีส้มแบบนี้นะทุกคนสะแหละใส่ซอสหลายเนาะมักใส่ซอสหลายยามกิน อืม สองถาที่เพิ่นกินอยู่ครัวเนาะสะแหละว่ามันร้อนสะแหละก็เลยมานั่งกินทางอยู่โต๊ะเนาะ กินอยู่โต๊ะมีลมน้อยหนึ่งทุกคน ทุกคนตอนนี้สแลกอะกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสิไปหาเก็บถ้วยเก็บบ่วงล้างก่อนเนาะบัดนี้สิได้จบคลิปแล้วเนาะทุกคนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี